มีการมองว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับม็อบประชาธิปัตย์นั้นสามารถยุติลงได้หากแกนนำม็อบอย่างนายสุเทพและผู้สนับสนุนอย่างนายอภิสิทธิ์จะย้อนนึกถึงวาทกรรมที่เคยเรียกร้องต่อคนเสื้อแดงเมื่อปี 2553 ก็จะทำให้พบคำตอบติดตามรายงานโดยทีมข่าว DNN ค่ะ
ความรุนแรงจากการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2556 เมื่อนปช.มาชุมนุมต่อต้านม็อบประชาธิปัตย์กันที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน มีการสร้างสถานการณ์ยิงนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงเสียชีวิตที่บริเวณหน้าหอนาฬิกาบริเวณที่ม็อบประชาธิปัตย์ยึดครองผ่านกลุ่มจัดตั้งในมหาวิทยาลัยรามคำแหง ตามมาด้วยการเสียชีวิตของคนเสื้อแดงในสนามราชมังคลาอีกหลายคน จากนั้นเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2557 ขณะที่ม็อบประชาธิปัตย์เคลื่อนขบวนไปขัดขวางการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้า ที่บริเวณวัดศรีเอี่ยมบางนา นายสุทินธารทิน แกนนำก็ถูกยิงเสียชีวิต ช่วงชุลมุนระหว่างที่มีการยิงเปิดทางโดยม็อบประชาธิปัตย์เอง ความพยายามขัดขวางการเลือกตั้งของม็อบประชาธิปัตย์ยังเป็นเหตุให้มีผู้บริสุทธิ์ต้องสังเวยชีวิตอีกหนึ่งที่แยกหลักสี่ในช่วงเย็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ก่อนลงคะแนนเลือกตั้งไม่ถึง 24 ชั่วโมง มือปืนซึ่งไปมากับม็อบได้ใช้อาวุธสงครามยิงกดดันประชาชนที่ต้องการมาปกป้องหน่วยเลือกตั้งนานนับชั่วโมง หลังเหตุการณ์สงบได้รับการสรรเสริญจากนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหากบฏว่าเป็นฮีโร่ในปฏิบัติการดังกล่าว ก่อนจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นที่เวทีม็อบประชาธิปัตย์จังหวัดตราดเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์และยิง M79 ที่เวทีราชประสงค์จนทำให้มีเด็ก 3 รายต้องสังเวยชีวิตให้กับความรุนแรง ที่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนสร้างขึ้น หากยังจำกันได้เมื่อช่วงสลายการชุมนุม 10 เมษายน 2553 นายสุเทพในฐานะผู้อำนวยการสอช.เคยเรียกร้องให้ผู้ชุมนุมคนเสื้อแดงเดินทางกลับเพื่อไม่ให้ตกเป็นเครื่องมือนำไปสร้างสถานการณ์ต่อรองกับรัฐ
สิ่งที่ อยากจะกราบเรียนกับพี่น้องประชาชนเพื่อขอความร่วมมือก็คือ ขอให้ บรรดาพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมชุมนุมทั้งหลาย ได้ออกมาเสียจากการชุมนุม เพราะว่า ไม่สามารถจะปล่อยปละให้คนเหล่านี้ได้ไปก่อเหตุที่เกิดความเสียหายให้กับบ้านเมืองได้อีกต่อไป สิ่งที่กังวลใจมากที่สุดก็คือพวกผู้ก่อการร้ายจะทำร้ายประชาชน เพื่อที่จะโยนความผิดให้กับเจ้าหน้าที่ แล้วจะได้ฉวยโอกาสสร้างสถานการณ์ให้ขยายตัวใหญ่โตยิ่งขึ้น สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชนก็คือ กลับบ้านได้แล้วครับ ให้การเมืองได้มาแก้ปัญหากันโดยวิถีทางการเมืองต่อไป
แถลงการของนายสุเทพเมื่อวันที่ 14 เมษายน 2553 สอดรับกับแถลงการของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก่อนหน้านั้นเพียง 2 วัน
เราเริ่มมองเห็นชัดเจนได้แล้วครับว่า มีบุคคลจำนวนหนึ่ง ซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้ก่อการร้าย ได้อาศัยการที่พี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่มาชุมนุมเรียกร้องในเรื่องของประชาธิปไตย และปัญหาความไม่ยุติธรรมนั้น ใช้เป็นเครื่องมือเพื่อก่อความไม่สงบให้เกิดขึ้นในบ้านเมือง หวังผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้ รัฐบาล และ ทุกหน่วยงานตลอดจนเจ้าหน้าที่ และรวมถึงสอส.นั้น จึงได้มีการกำหนดมาตรการในการที่จะดำเนินการต่อไป โดยมีความมุ่งหมายสำคัญที่สุด ก็คือการแยกแยะกลุ่มผู้ก่อการร้ายดังกล่าว ออกจากประชาชนผู้บริสุทธิ์ เราอยากจะเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ทั้งหลาย อย่าได้เข้าร่วมหรือเป็นเครื่องมือของกระบวนการตรงนี้
จะเห็นได้ว่าถ้อยแถลงของนายสุเทพและนายอภิสิทธิ์ในครานั้นมีท่าทีมั่นใจว่าความรุนแรงเกิดจากการสร้างสถานการณ์กันเองของผู้ชุมนุม ผ่านมาเพียง 4 ปีเหตุการณ์กลับตาลปัตร ทำให้นายสุเทพต้องมาเป็นผู้นำม็อบโดยมีนายอภิสิทธิ์เป็นผู้ให้การสนับสนุน บุคคลทั้งสองกลับลืมไปว่าเคยปักใจเชื่อสาเหตุที่ทำให้เกิดความรุนแรงกับผู้ชุมนุมไว้อย่างไร หากนายสุเทพและนายอภิสิทธิ์ยังคงมั่นใจเหมือนเช่นที่เคยแถลงการไว้ว่า ความรุนแรงเมื่อเดือนเมษายน 2553 เกิดจากผู้ชุมนุมสร้างสถานการณ์ ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่นายสุเทพและนายอภิสิทธิ์จะเชื่อว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับม็อบในปัจจุบันจะมีสาเหตุมาจากอย่างอื่น แม้เมื่อปี 2553 คนเสื้อแดงจะออกมาชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตย ขณะที่ม็อบประชาธิปัตย์เลือกชุมนุมเพื่อหาทางลัดเข้าสู่อำนาจ ทีมข่าว DNN รายงาน